มีคนถามว่านั่งในป่าช้าเนี่ยอันตรายไหม นี่ก็ ถ้าจะอันตรายก็คืออยู่ที่ไหนมันก็อันตรายทั้งนั้นนะสำหรับอันตรายในป่าช้ากับอันตรายที่อื่นเนี่ย นะมันก็อันตรายคนละแบบ แต่มันก็อันตรายจากภายนอกอาจจะโจรขโมย หรือจี้ปล้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าที่ถามเนี่ยคงจะเจตนาเรื่องผีเรื่องพวกจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาชาวบ้านนะ อันนี้เรา คือไอ้ผีเนี่ย ถ้าจะพูดถึงอันตรายจากผีมาหลอกหรืออะไรแต่ไม่อะไรเนี่ย มันคนต้องมีบุญจริงๆถึงจะได้เห็นก็คือคนที่เหมือนกับว่า เคยฝึกสมาธิแล้วสติดีจนกระทั่งเข้าสู่ความละเอียดของภายในได้ดีที่มีบารมีทางนี้เนี่ย เขาอาจจะสื่อสารพูดคุยกับผีได้พวกนี้มักจะเห็นผีเห็นอะไร แต่คนธรรมดาเนี่ยอย่างเคยมีนายโยมป้า พี่ของแม่เนี่ยสองคน เดินไปเสร็จแล้วคนหนึ่งเห็นผีไอ้คนหนึ่งไม่เห็นขนาดชี้ให้เห็นเนี่ยว่ามีผีเนี่ย อีกคนหนึ่งก็ไม่เห็น มันเป็นบารมีของแต่ละบุคคลบุญกรรมที่สร้างมาที่สัมพันธ์กัน ตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยเคย นะไปบวชใหม่ๆเลยก็ ไปอยู่ไอ้ตรงไอ้ที่ว่ามีไอ้พวกที่เขาสร้างไอ้โกศ เก็บกระดูกคนตายเนี่ยบริเวณเขตป่าช้านะล้อมรอบแล้วก็ มีกระท่อมหลังน้อยเป็นแคร่อยู่แล้วก็มีหลังคาอะไร นะก็ ทางพระครูเจ้าอาวาส สมัยก่อนเนี่ยท่านก็กรรมพระกรรมวาจาจารย์ท่านก็ไปทำให้อยู่เพราะเห็นเราชอบปฏิบัติ นะก็เลยไปทำให้อยู่ไอ้เราก็กลัวผีแทบแย่เลยล่ะ นะทั้งคืนน่ะ นะอยู่กันอยู่จนกว่าจะชินนั่นแหละ แล้วก็มีครั้งหนึ่งสมัยฆราวาสเนี่ยเคยไปปฏิบัติธรรมกับหลวงตาที่ทางอีสานเนี่ย วัดป่าเนี่ยหลวงตาแตงอ่อนเนี่ย นะท่านชวนเราไปปฏิบัตินะท่านจะไปปฏิบัติอยู่ในป่าช้าเนี่ยท่านชวนเราไปเราก็ไม่ไปสักทีจนตอนหลังเราว่างเราบอกว่าพร้อมแล้วหลวงตา กันนี้ก็ตอนตกตอนเย็นก็ก่อนจะมืดเนี่ยท่านก็พาเราเดินไปแล้วก็เดินตาม แล้วก็เคยไปนั่งในป่านั้นน่ะบริเวณที่เขาสวด ไอ้พวกสวดศพสวดคนตายนะเป็นเพิง เล็กๆอ่ะ นะเขาก็เอาศพตั้งไว้ นะแล้วก็มีกระท่อมเล็กๆอยู่ข้างๆไอ้ที่สวดศพนะ เป็นที่ภาวนาของท่านน่ะ เราไปถึงได้ปุ๊บเราก็ขึ้นนั่งบนแคร่ที่พระที่ท่านนั่งอะนะแล้วก็มีโอ่งน้ำอะนะท่านเดินพอเราไปนั่งปุ๊บท่านก็เดินลึกเข้าไปในป่าเข้าไปอีกอ้าวตายแล้วทิ้งเราไว้คนเดียว พอผลสุดท้ายแล้วเราก็นั่งไปไอ้เสียงไอ้ลมก็ไม่มีมันก็เงียบใช่ไหมไอ้กองฟอนไอ้ที่เผาผีอยู่กับดินนะมันก็อยู่ข้างหน้านะ เราก็เลยนั่งไปไอ้เสียงน้ำในไอ้ขันมันอยู่ในโอ่งน้ำโอ่งดินนะ อยู่ข้างๆแคร่เรามันดังก้องแก้งก้องแก้งไอ้เราก็เอาแล้วเลย <laughs> ผีหลอกแล้ว ก็นั่งตัวแข็งอย่างเงี้ยจนกระทั่งร่วมๆเที่ยงคืนน่ะ ท่านเดินออกมาจากป่าเราก็ใจโล่งแล้ว นะตอนนั้นเป็นฆราวาสเนี่ยนะก็เดินตามท่านกลับ โอ้ยท่านเอามาพูดจนกระทั่งตอนหลังนี่เราบวชเป็นพระเนี่ยได้อยู่ร่วม20 ปีมั่งได้ไปเยี่ยมท่านเนี่ยอีวันนั้นนะท่านแสดงธรรมเรื่องไอ้เรากลัวผี ก่อนที่เราจะไปนะพอท่านแสดงเราไปปุ๊บท่านก็บอกอันนี้ <laughs> ตัวการสำคัญมาแล้ว เป็นพระกลัวผี <laughs> ก็นี่ก็คือประสบการณ์ความจริงแล้วมันไม่ได้มีความอันตรายแล้วพระพุทธเจ้าให้เราพระเนี่ยท่านอยู่ถือธุดงควัตรเนี่ยนะว่าอยู่ป่าช้าเป็นวัดเนี่ยก็เพื่อให้พิจารณาถึงอสุภกรรมฐานถึงมรณานุสติกรรมฐานในความตายเนี่ยจิตใจจะได้สลดและสงบได้เร็วแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอกดีได้อีกที่เข้าไปปฏิบัติเนี่ย นะ เพราะอาศัยจุดนี้คนก็ไม่ค่อยเข้าไปรบกวนถ้าจะอันตรายก็อันตรายพวกจี้พวกปล้นเหมือนคนทั่วไปสถานที่ทั่วไปไม่จำเป็นต้องป่าช้าหรอก นะ